เบน ขอบใจมากนะ ที่ ดูแลริวตลอดอะ วันนั้นไม่สบายอะ ขอบใจมากที่อดนอนลงมาเป็นเพื่อนนะเว้ย
เบนครับ
ก็ของเบนก็จะขอบใจริวมากๆครับที่ จริงๆต้องขอบคุณประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ถ้าริวได้ออกวันนี้ อย่างที่เบนบอกไปก่อนหน้านี้ ว่าริวเป็นเหมือนเพื่อนที่ปลอดภัยและอบอุ่นสำหรับเบนถ้าสมมติริวออกไป เบนก็คงจะรู้สึกความปลอดภัยของเบนหายไปครับ
มาถึง คู่สุดท้ายครับโบ๊ทครับ